จ้า มากินตำกุ้งกันเลยจ้ะ ตำกุ้งสดใส่ไหลบัว เอาวางแบบนี้เลย ครกกะใหญ่คัก ยกกะสิบ่ไหว มักบ่จ้ะ สวัสดีจ้า มาจ้ะ มาเลยจ้ะ มากินตำกุ้งจ้ะ ไหลบัวเลยจ้ะ จ้ะ กุ้งตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวน้อยมีหมดเลยจ้ะ ตำใส่กัน ใส่ไหลบัว ใส่หน่อไม้จ้ะ ใส่เม็ดกระถิน อันนี้ก็มีหน่อไม้ต้มแล้วจ้ะ ผักก้านจองได้มาแล้วจ้ะ ผักบุ้งจ้ะ นี่คะน้า ฝากช่องการ์ตูนบ้านนา Channel นี่ด้วยจ้า ช่องน้อยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยจ้ะ โรยเม็ดกระถินอีกจ้ะ สีจ้ะ ได้มาแล้วจ้ะ ผักก้านจอง ซดน้ำ มันเปลือกบักนาวพร้อมจ้ะ มันเป็นแนวกรอบๆ กุ้ง นี่กุ้งแม่น้ำเลยจ้ะ แกะมาตำใส่ เป็นไงครับ กุ้ง อันนี้ตัวน้อยจ้ะ อันนี้กุ้งแม่น้ำ สิตัวใหญ่เนี่ย เผ็ดจัดจ้านคักจ้ะ ง่วงๆ ตาซื่นเด้อจ้ะเนี่ย กินเม็ดกระถินให้เบิดก่อนจ้ะ เสียดาย แซ่บ พอดีเบิด เอาละจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า